สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องตักกี้แฟนเพจตั๊กกี้ channel เนาะมือนี่กะ เย็บผ้าคือเก่าจ้า นี่มือนี้กะสิ มาลาขากางเกงเอ้ยไม่ใช่อะไรนะ ใส่หัวยางค่ะ ลาหัวยางกางเกงสิผ้ามาส้มพี่น้อง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยเด้อ นี่จ้าวิธีลากอ่ะ อันนี้ใส่หัวยางเสร็จแล้วค่ะ นี่ก็พับอย่างนี้ ลากเลย งานคือเก่าจ้ะพี่น้อง งานเหมือนเดิม อืม ลายงามค่ะ ตอนนี้จะเป็นขายาวค่ะ ลาขายาว ลูกค้าออเดอร์มา เนี่ยค่ะ ลายเสือ ลายเสือดาวค่ะ สวยจ้ะ ก็จะเป็นประมาณนี้พี่น้อง กสิล่าไปจนหมดละค่ะ ล่าหัวใส่หัว วิธีพับก็พับอย่างนี้นะคะ อย่างอย่างมันหน่อยก็เลยได้ล่าลูกค้าสั่งมาเป็นอย่างน้อยเนาะค่ะ
ประเทศไทยจะไปบอกคนว่า I come from Thailand เราก็รู้สึกเขินเขินเขิน วันนี้เนี่ยนะครับเมื่อมีรัฐบาลแล้วท่านรอให้เขาทำไปก่อนครับเรียนมหาลัยยังมีสี่ปีนะครับนี่เพิ่งเรียนได้ไปสองเดือนเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านให้เขาทำไปเลยครับถ้าไม่ดีอีกทีสี่ปีข้างหน้าเลือกตั้งใหม่ก็เอาให้สูญพันธุ์กันไปเลยแต่ถ้าทำดีท่านก็เลือกกลับมาเหมือนเมื่อ
เย็บจบเรียบร้อยแล้วค่ะ ขายาวราหัว เสร็จสวยงาม มีลายดอก ลายดอกไม้ ลายใบไม้ ดอกไม้ใบไม้ ลายเสือค่ะ เสร็จสมิงสวยๆเลยจ้ะพี่นะ อย่างงามเลย